หลีกเลี่ยงอันตรายจากเวย์โปรตีนเสื่อมสภาพ คู่มือเก็บรักษาและสังเกตสัญญาณเสียหาย คุณรู้หรือไม่ว่าเวย์โปรตีนที่เปิดแล้ว อาจเสื่อมคุณภาพได้อย่างรวดเร็ว หากไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง แต่อย่ากังวล บทความนี้จะช่วยคุณรักษาโปรตีนของคุณให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ และช่วยให้คุณสังเกตสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าโปรตีนของคุณอาจไม่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคแล้ว วิธีเก็บรักษาเวย์โปรตีนที่ถูกต้องหลังเปิดใช้งาน เวย์โปรตีนหรือผงโปรตีนที่เปิดแล้ว ต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษ เพราะมันมีความไวต่อความชื้นและอุณหภูมิสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดก้อนกลิ่นเหม็นหรือแม้กระทั่งเชื้อราได้ดังนั้น การเก็บรักษาที่ถูกวิธีจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หนึ่ง แบ่งบรรจุและใช้ภาชนะสุญญากาศ การถ่ายโปรตีนลงในภาชนะสุญญากาศ หรือแบ่งบรรจุเป็นส่วนเล็กๆ ช่วยลดความเสี่ยง จากความชื้น และการสัมผัสกับอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้โปรตีนเสื่อมสภาพ สอง ใช้สารดูดความชื้น สารดูดความชื้นชนิดใหม่สำหรับอาหารสามารถช่วยรักษาโปรตีนให้แห้งและป้องกันการเกิดเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เก็บในสถานที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงการเก็บโปรตีนในที่ที่มีอุณหภูมิ และความชื้นสูงเช่น ครัวหรือห้องน้ำแทนที่จะเก็บในตู้เย็นหรือชั้นวางที่ไม่ได้รับแสงแดดโดยตรง สี่ ห้ามนำเข้าตู้เย็นแล้วนำกลับมาวางที่อุณหภูมิห้อง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วสามารถทำให้เกิดความชื้นและก้อนในโปรตีน ดังนั้นหากตัดสินใจเก็บในตู้เย็นให้เก็บไว้ในนั้นจนกว่าจะหมด สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าโปรตีนเสื่อมสภาพ กลิ่นแปลกปลอมหรือสีเปลี่ยนไป อาจเกิดจากการเกิดออกซิเดชันหรือเชื้อรา จับตัวเป็นก้อนแข็งบ่งบอกว่าโปรตีนได้ดูดซับความชื้นและอาจมีเชื้อรา คำถามที่ท้าทาย คุณเคยพบปัญหาเกี่ยวกับโปรตีนที่เสื่อมสภาพหรือไม่ คุณมีวิธีการเก็บรักษาที่ไม่เหมือนใครหรือไม่ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์